ไพเราะศาสตร์
ฉันมั่นใจ ว่าเธอคือคนที่ใช่ และมีความหมายสำหรับฉัน ฉันแน่ใจ ว่าเธอคือคนคนนั้น เธอคือความฝันที่เป็นจริง
สวัสดีครับ ผมโอ Jetset'er ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงไพเราะศาสตร์ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นโซโล่เพลงคนที่ใช่ซิงเกิลใหม่ของ Jetset'er นะครับ โดยจะเริ่มจากท่อน intro กันก่อนนะครับ ท่อน intro อยู่ในคีย์ D dog D major นะครับ โน้ตที่เล่นเนี่ยผมเล่นเหมือนส่วนที่เขาร้องในเพลงก็คือหยิบเอาเมโลดี้ร้องในเพลงมาใช้ในการทำ intro โดยเริ่มจากตัวนี้ครับ อันนี้คือเป็น phrase แรกนะครับ จุดที่น่าสังเกตก็คือเพลง ท่อนเมื่อกี้จะมีการสไลด์ถอยหลังนะครับซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักส่วนใหญ่จะสไลด์ไปข้างหน้ากัน อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ช้าๆนะครับ สไลด์เข้ามา ดันครึ่งเสียง ตรงนี้จะเป็นสำเนียงที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเทคนิคการเล่นที่มันดูมีมิติมากขึ้น สไลด์กลับไปหาตัว D dog นะครับ แล้วก็ phrase ที่2มีไวเบโต้นิดหน่อย อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากให้อารมณ์มันจะขนาดไหนนะครับ
ฉันมั่นใจ ว่าเธอคือคนที่ใช่ และมีความหมายสำหรับฉัน ฉันแน่ใจ ว่าเธอคือคนคนนั้น เธอคือความฝันที่เป็นจริง
และสำหรับท่อนโซโล่นะครับท่อนโซโล่จะอยู่ในคีย์ F sharp นะครับ
ฉันมั่นใจ
เริ่มต้นการโซโล่ด้วย เป็น phrase ง่ายๆครับอย่างนี้ครับ เหมือนเราเล่น arpeggio อยู่ใน F sharp นะครับ แล้วก็ดันเสียง ช่วงจังหวะดันนี่ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราดันแรงเกินไปมันอาจจะเพี้ยนสูงได้ เนี่ย แล้วก็ไปต่อ จะสังเกตว่าผมจะใช้ arpeggio ใน F sharp major แทบจะทั้งหมดเลยในการคิดโซโล่ phrase นี้เพราะว่า คอร์ดที่อยู่ข้างหลังนะครับเขาจะเล่นเป็นคอร์ดอ่อนคือเป็น F sharp แล้วก็จะเป็น G sharp minor แต่เบสยังคงเล่น F sharp อยู่ แล้วก็ B minor on F sharp หมดเลย แล้วก็ F sharp มันเป็นเทคนิคการเรียบเรียงเพลงในแบบที่ผมชอบนะครับ เดี๋ยวโซโล่กันต่อ ดันสาย สิ่งที่อยากแนะนำเป็นพิเศษก็คือจะโซโล่ยังไงให้ได้สำเนียงเราต้องดูว่าน้ำหนักเวลาเราดีดมันมีหนักเบาแล้วก็สั้นยาวเป็นสิ่งสำคัญเราอาจจะเล่นโน้ตที่ถูกต้องแต่ว่าน้ำหนักเวลาเราลง pick ถ้าเกิดลงไม่ถูกมันก็จะไม่ได้สำเนียงนะครับ อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเหมือนเราเล่น sweep แต่เป็น sweep ด้วย ghost note นะครับแล้วก็ พวกนี้คือจะไม่มีเสียงโน้ตออกมามีแต่เสียง ghost ออกมา แล้วก็เป็นโน้ตตัวที่สูงที่สุดถึงเล่น สไลด์กลับหลังอีกแล้ว อันนี้เล่นเป็นคู่8นะครับเป็นคู่8
ฉันมั่นใจ
และนี่ก็คือไพเราะศาสตร์ของคนที่ใช่ครับ
ฉันมั่นใจ ว่าเธอคือคนที่ใช่